ครับเราจะมาดูว่า เครื่องเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลนะครับ นี่เป็นของยี่ห้อ Nespresso นะครับ น้ำจะอยู่ทางด้านหลังครับ เราเอาไว้เติมเพื่อที่จะให้เพื่อเติมน้ำให้อยู่ในสภาพที่ พร้อมชงนะครับ นี่จะมีไฟสถาบ่งบอกสถานะนะครับว่าล็อกเครื่อง แล้วก็ แล้วก็เปิดปิดเครื่อง อันนี้เป็นถ้วยแคปซูลของกาแฟนะครับถ้วยแคปซูลของกาแฟนี้มันจะมี หลายสีนะครับ แต่ละสีนี้ปริมาณการน้ำออกเนี่ยมันก็ไม่เท่ากัน อันนี้อย่างสีทองนี่ปริมาณก็จะเยอะหน่อย แล้วก็สีน้ำตาลเข้ม แต่ละสีนี้ถ้าชงออกมาแล้วนะครับ น้ำในแก้วนี้จะปริมาณก็จะต่างกัน ไม่ทราบว่ามันมันอ่านโค้ดได้อย่างไร อันนี้ผมเองไม่ไม่รู้เลยนะครับ รู้แต่ว่าเราเราจะชงเนี่ยเราต้องดูแก้วของเราด้วยฮะผมใช้แก้วประมาณสิบออนซ์นะครับ ถ้าเกิดเราเราจะมาเปิด ในการชงนะครับ ถ้าเราเปิด ปลดล็อกออกนะครับ ตรงกุญแจเปิด แล้วไอ้แคปซูลเก่านะครับ ที่มันอยู่ด้านในอ่ะมันก็จะตกลงไปในถังเก็บ ถังเก็บอยู่นั่น อันนี้ตกลงไปแล้วนะครับ ถ้าเราจะ มาชงใหม่ เราก็วางแทนที่ได้เลย แล้วก็กดปุ่มลง แล้วก็กดปิด ครับระวางที่แทนที่ทางด้านเดิมได้เลยนะครับ แล้วก็กดมันก็จะดังแกลก แล้วเราก็บิดไปทางกุญแจปิด นี่ไฟมันจะบอกสถานะนะครับ แล้วเราก็ต้องมากดอีกทีนะครับ ถ้ามันนิ่งแล้วกดแล้วมันก็จะ วอร์มน้ำให้ร้อน สักพักนึงมันก็จะออกมาใส่แก้วเองโดยอัตโนมัตินะครับ พอเอาแก้วรองไว้แล้วนะครับ ครับรอรอแป๊บเดียวนะครับ อันนี้มันร้อนเร็วนะครับ ร้อนแป๊บเดียวน้ำก็ร้อนละ ครับออกมารู้สึกอันนี้จะฟองกาแฟค่อนข้างจะได้เยอะเลยนะครับ แล้วข้างล่างนี่ก็จะเป็นน้ำกาแฟ แล้วข้างบนก็จะเป็นกาแฟอีกฟองกาแฟอีกชั้นหนึ่ง ในการชงชงง่ายครับ อันนี้จะมากน้อยอะไรก็ จะอร่อยหรือไม่อร่อยนี่มันก็ขึ้นอยู่ที่ กาแฟแคปซูลที่เราชอบนะครับ เราชอบแบบไหนเราก็เอามาชง ชงดื่มกินนะครับ ที่ผมเคยไปกินที่ ตามห้างนะครับ ตามร้านเนี่ยเวลาเขาชงเนี่ยรสชาติเนี่ยมันคล้ายกันเลยครับ เราไปซื้อเขาก็แก้วละเกือบร้อยนะครับ ถ้าเราซื้อมากินเองในแก้วหนึ่งแคปซูลเนี่ยก็จะตกอยู่เกือบยี่สิบบาทครับ ประมาณยี่สิบสองบาท เรากินแบบนี้เราก็โอเคฮะ ที่กินกาแฟนี้กาแฟดีอย่างนี้ เวลาเรา กินแล้วไม่ จะไม่ทำให้ปวดหัวครับ ผมเคยขายกาแฟ สองสาม วันนี้เริ่มปวดหัวแล้วครับ กินพารานี้ไม่หายนะ เราต้องมาชงกาแฟกินครับ มันถึงจะหาย ถ้ามัน หยุดแล้วไฟก็จะหยุดกระพริบ น้ำมันก็จะหยุดทันทีครับ อันนี้ไฟมันจะกระพริบก็แสดงว่ามันก็ ยังเติม ปริมาณกาแฟลงแก้วอยู่นะครับ ครับ มันจะมีฟองกาแฟให้เราอยู่ นี่ผมที่ชงนี่ก็คือเราก็จะเติมน้ำผึ้งลงไปนะครับ แทนครีม แล้วก็จะมีที่คนไฟฟ้านะครับ อ่า นี่มันก็จะใช้แบตเตอรี่เนี่ย แบตเตอรี่สาม สามโวลต์นะ สามโวลต์หรือ หรือ หนึ่งจุดห้า โวลต์จำไม่ได้แล้ว แล้วเราก็ปั่นลงไปด้านล่างนะครับ มันก็จะผสม น้ำผึ้งให้ครับ ครับเราชงง่ายๆแค่นี้นะครับ เราก็มีกาแฟดีๆเอาไว้กินไว้ที่บ้านแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ